สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับ ก่อนอื่นผมก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และอย่าลืมกดซับตะไคร้ให้ทางเราด้วยนะครับ เข้ามาชม EP ก่อนหน้ากันได้เลยนะครับ มีให้เลือกกันเยอะ สำหรับคลิปต่อไป ผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง ฝากกดติดตามกันด้วยครับ ติดต่อร้านพระ .com ได้นะครับ 0656471377 ครับ กดติดตามช่อง YouTube ร้านพระ .com เพจร้านพระ .com กดซับตะไคร้กดติดตาม ติดต่อทางคอมเมนต์ได้เลยครับ รับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมแน่นอนครับ หากพบว่าเก๊ครับ ยินดีคืนเงินแน่นอนครับ เมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้ว รบกวนลูกค้านะครับ แจ้งที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งได้เลยนะครับ ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับ เรามาชมกันเลย เหรียญพ่อท่านแช่มนะครับ วัดมะขามเฒ่าอำเภอระโนดจังหวัดสงขลานะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ อายุครบ 97 ปีนะครับ เหรียญนี้สร้างปีพ.ศ. 2550 นะครับ เหรียญพ่อท่านแช่มนะครับ วัดมะขามเฒ่านะครับอำเภอระโนดจังหวัดสงขลานะครับ ปี 2550 นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อร้านพระ .com 0656471377 หรือติดต่อใต้คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการเช่าพระเครื่องนะครับ หรือจะเป็นเครื่องรางของขลังนะครับ พระบูชาสามารถเข้าไปชมในเว็บไซต์นะครับร้านพระ .com เว็บไซต์ร้านพระ .com นะครับ สำหรับท่านไหนดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ก็ฝากดู EP ก่อนหน้าด้วยครับ ช่องร้านพระก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กด subscribe กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมมีพ่อท่านแช่มนะครับ วัดมะขามเฒ่านะครับ มาฝากกันนะครับ และวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ